สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับครูเยากันอีกแล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้านต่างๆ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ 1. อธิบายการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆได้ ข้อที่ 2 สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆได้ ข้อที่ 3 ค่ะ ตระหนักและเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ จะมีด้านใดบ้างนะคะ ด้านแรกเลยนะคะ ด้านที่ 1 คือเกี่ยวกับด้านเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ สมัยก่อนเราจะใช้แสงสว่างจากตะเกียง เราใช้เตาถ่านนะคะ ส่วนสมัยปัจจุบันนะคะ เราก็จะมีเครื่องไฟฟ้าเพื่ออำนวยความสะดวกมากขึ้นนะคะ มีหลอดไฟ นะคะ มีหม้อหุงข้าว เตารีดพัดลมนะคะ เรามาดูด้านที่ 2 กันนะคะ ในด้านการประกอบอาชีพนะคะ อดีตเราในการทำนานะคะ เราจะใช้แรงงานจากสัตว์ แต่ในปัจจุบันการทำนาเราใช้รถไถนะคะ มาช่วยในการไถนา แล้วก็ในอดีตสังคมไทยจะเป็นสังคมเกษตรกรรม แต่ปัจจุบันนะคะ คนก็จะมาประกอบอาชีพที่หลากหลายมากขึ้น เช่นทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าไปเป็นพนักงานบริษัทนะคะ ดูด้านต่อไปนะคะ ด้านที่ 3 ค่ะ ด้านที่ 3 คือ ด้านการแต่งกาย ในอดีตนะคะ การแต่งกายเราก็จะใช้เสื้อผ้าแบบไทยนะคะ ส่วนปัจจุบันนะคะ เสื้อผ้าเราก็จะเลียนแบบชาวตะวันตกนะคะ ด้านต่อไปนะคะ ด้านที่ 4 ด้านการสื่อสาร การสื่อสารอดีตนะคะ เราจะใช้การสื่อสารโดยส่งจดหมายค่ะ ใช้จดหมายแล้วก็ใช้โทรเลข โดยมีบุรุษไปรษณีย์นะคะ เป็นผู้มาส่ง แต่ปัจจุบันเป็นยังไงคะ การติดต่อสื่อสารเราก็ใช้โทรศัพท์ค่ะนะคะ ทันสมัยมากขึ้นนะคะ ด้านต่อไปค่ะ ด้านที่ 5 นะคะ ด้านประเพณีค่ะ อดีตเด็กๆจะดูจากรูปนะคะ คือสงกรานต์ใช่ไหมคะ สงกรานต์ในอดีตเนี่ยเราก็จะใช้แค่มีการพรมน้ำนะคะ หรือว่าลดน้ำอบแก่คนในชุมชน แต่สมัยปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ เรามีอุปกรณ์นะคะ ชนิดต่างๆมากขึ้น เช่น มีปืนฉีดน้ำ มีถังน้ำ แล้วก็ใช้รถยนต์นะคะ ในการขับไปเล่นตามถนน นะคะ ต่อไปนะคะ ด้านที่ 6 ค่ะ คือการรับประทานอาหาร อาจจะสังเกตได้ว่าในอดีตนะคะ อาหารที่เราจะรับประทานเนี่ยเป็นอาหารที่หาได้ง่ายๆในชุมชน แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ นิยมรับประทานอาหารที่ทำไมคะสำเร็จรูปนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ดูด้านต่อไปเลยนะคะ ด้านต่อไปคือด้านการเดินทางค่ะ สมัยอดีตนะคะ สังเกตได้ว่าเราเนี่ยจะปลูกบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำเพราะฉะนั้นการเดินทางเราก็จะใช้เรือในการเดินทางนะคะ ส่วนสมัยปัจจุบันนะคะ ผู้คนก็จะอาศัยอยู่ในเมืองมากขึ้น ก็จะมีรถยนต์ มีรถไฟฟ้านะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางนะคะ ต่อไปด้านที่ 8 นะคะ ด้านที่อยู่อาศัย เด็กๆจะสังเกตว่า บ้านในสมัยอดีตนะคะ เราจะใช้ไม้นะคะ เป็นวัสดุในการก่อสร้าง แล้วก็ยกพื้นสูงเพื่อกันน้ำท่วม แต่สมัยปัจจุบันเราก็จะใช้ปูนในการสร้างบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ด้านต่อไปนะคะ ด้านการดำเนินชีวิตค่ะ อดีตนะคะ ในอดีตนะผู้คนก็จะทอผ้าไว้ใช้เอง แต่ปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเลือกซื้อสินเสื้อผ้านะคะที่สำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ ในอดีตวิถีชีวิตก็จะเรียบง่าย มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ส่วนในปัจจุบันวิถีชีวิตก็จะทำไมคะ เร่งรีบค่ะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ แล้วก็มีการแข่งขันกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆในเรื่องการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนด้านต่างๆนะคะ เด็กๆพอจะจำกัน ได้บ้างไหมคะว่ามีด้านใดบ้าง ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้นะคะ เด็กๆสามารถ เปิดคลิปดูย้อนหลังนะคะ ดูซ้ำๆได้นะคะ เพื่อให้จำได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำก็คือ ให้เด็กๆนะคะบอกการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในชุมชนในด้านต่างๆนะคะ มา3ด้านนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ ที่เรียนไปมีหลายด้านเลย แต่คุณครูให้เด็กๆตอบแค่3ด้านนะคะ เขียนลงไปในสมุด แล้วก็ถ่ายรูป ส่งให้คุณครูทางไลน์นะคะ บอกชื่อนักเรียน แล้วก็อย่าลืมแอดชื่อคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ